สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel
<laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH Channel ภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Birdman นะครับ มีการถ่ายทำ 30 วันที่นิวยอร์ก และที่สำคัญไปกว่านั้นนั่นก็คือมันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของอเลคันโด นักเขียนบทผู้กำกับที่มีชื่อเสียงของวงการฮอลลีวูดเลยก็ว่าได้ ไม่เคยมีการจำลองฉากไหนเมืองไหนที่ทำให้ผู้สร้างภาพยนตร์หรือผู้กำกับเนี่ยให้ความสนใจมากเพียงพอนั่นเองนะครับ การที่มีตัวเมืองและบรอดเวย์มีตัวตนอยู่ในภาพยนตร์นั้น มันทำให้ภาพยนตร์มีความดูสมจริงสมจังมากขึ้นนั่นเอง ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยดูภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Birdman นั่นเองนะครับ คนที่เคยดูเนี่ยอาจจะจำแทบไม่ลืมเลยก็ว่าได้นะครับ ขนาดกลืนน้ำลายดังอ๊อกๆกันเลยทีเดียว นั่นก็คือฉากที่ไมเคิลคีตันต้องวิ่งฝ่าฝูงชนกลางไทม์สแควร์ของกรุงนิวยอร์กขณะที่สวมกางเกงในตัวเดียวล่อนจ้อนว่อนไปทั้งเมืองเคืองสายตาที่กูมองชิบเป่งเลยก็ว่าได้ เพื่ออะไรนั่นเหรอ เพื่อให้เข้าไปแสดงให้ทันหลังจากที่เขาเนี่ยไม่สามารถเข้าทางประตูหลังของโรงละครได้ เพราะว่ามันถูกล็อกนั่นเอง แต่สิ่งที่สำคัญของฉากนี้นั่นก็คือ มันมีอยู่น้อยคนนะครับที่จะรู้ว่าทั้งหมดของการถ่ายทำของฉากนี้เนี่ยฉากเดียวเนี่ยมันเป็นการถ่ายทำที่ long take แบบไม่มี cut นั่นเองมัดรวมเหมารวมจบแบบทีเดียวเลยก็ว่าได้ รวมถึงการใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อให้การถ่ายทำนั้นออกมาสมบูรณ์แบบให้ได้ดีที่สุดเพื่อผู้ชมนั่นเอง มันมีอยู่ทั้งหมดประมาณ4 take แล้วก็เริ่มการถ่ายทำเนี่ยประมาณ 3 ทุ่มครึ่งแต่มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราถ่ายฉากนั้นเร็วเกินไป แสงมันก็ออกมาไม่ work แต่ถ้าเราถ่ายช้าเกินไปเนี่ยผู้คนก็จะดูบางตา เพราะว่าผู้คนกลับบ้านไปหมดแล้ว ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยกำลังดี พอดี ผู้คนกำลังแบบเที่ยวอะไรแบบนี้ ผู้กำกับอย่างอเลคันโดกอนซาเลสเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับวาไรตี้ในปี 2015 ว่าเราต้องการใช้ทีมงานให้น้อยที่สุดเพื่ออะไรเพื่อให้ดึงดูดความสนใจกับผู้คนให้น้อยที่สุด ถ้ามึงมาจากงานแห่กีฬาสีหรือว่างานบวชแห่กินโต๊ะจีนเนี่ยคนดูกันตึมผู้คนเหล่านั้นก็ยังพูดว่าไอ้เวรนี่มันทำอะไรกันวะเนี่ย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ก็เลยใช้ทีมงานแค่ 4 คนเท่านั้นนะครับที่พร้อมที่จะเคลื่อนตัวไปกับไมเคิลคีตันนั่นเองนะครับนั่นก็คือตากล้องคนหมุนโฟกัสคนถือไมค์บูมแล้วก็ช่างเทคนิคทางภาพดิจิตอลอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นผู้ช่วยฝ่ายผลิต 8 คนที่คอยทำหน้าที่ควบคุมฝูงชน แล้วก็คอยกันทีท่าไม่ให้ผู้คนเข้ามาใกล้อะไรทำนองนั้น ส่วนผู้กำกับก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้นนั่นเองนะครับฟังดูแล้วเนี่ยมันอาจจะดูมีข้อเสียแล้วก็มีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้คนฝูงคนหรือแม้แต่สถานที่ที่เราไม่สามารถทำการปิดไทม์สแควร์ได้ หรือมีการจ้างนักแสดงประกอบฉากเอ็กตงเอ็กต้าเนี่ยเป็นจำนวนมากเพราะอะไรเพราะว่าหนังเนี่ยมันมีงบเพียงแค่ 8 ล้านเหรียญเท่านั้น แต่ยังไงซะแล้วสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไมเคิลคีตันเนี่ยมีนักแสดงแฟนคลับตัวยงของเขาเนี่ยมาดูเขาเล่นเขาแสดงด้วย รวมไปถึงคนมุงดูที่ไม่เกี่ยวข้องหาเหวอะไรเลย แต่แม่งอยากดูว่าพวกแม่งทำอะไรกัน มันจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของหนังที่ไม่ต้องเสียลงเสียแรงจ่ายเงินสักแดงเดียวเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับ แต่มันก็ทำให้ผู้กำกับอย่างอเลคันโดเนี่ยต้องเป็นอันกังวลนั่นเอง เพราะว่าเราต้องถ่ายฝูงชนกันมากๆ มันเลยเกิดการกังวลความปลอดภัยของนักแสดงทีมงานทั้งหมดนั่นเอง เพราะว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ จะมีคนมาเบียด จะมีคนมาถีบ จะมีคนมาดึงนักแสดงหรือเปล่า และที่สำคัญไปกว่านั้นนั่นก็คือ อาจจะมีคนจ้องกล้องแล้วก็เดินเข้ามาในฉาก เพราะว่าเขาไม่รู้หรือเปล่า หรืออาจจะมีการจงใจเกิดขึ้นก็ได้ อเลคันโดเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมอีกว่า มันไม่มีทางเลยที่จะตัดออกไปถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หรือมีฉากไหนก็ตามที่มีการถ่ายผิดพลาดเนี่ยผมไม่สามารถลบหรือจัดการออกไปได้เลย มันต้องออกมาสมบูรณ์แบบเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือนักแสดงก็ตาม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆ ต้องทำมันให้ได้ แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ด้วย นอกจากเทคนิคการถ่ายทำที่ต้องใช้ความชำนาญอย่างสูงแล้วเนี่ย พวกเขายังต้องจัดการกับผู้คนโดยรอบด้วย ซึ่งผู้กำกับอย่างอเลคันโดเนี่ยได้ใช้วิธีจ้างนักตีกลองจำนวนมากมาแสดงอยู่ใกล้ๆ เพื่อดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวนั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ามายุ่มย่ามหรือให้โฟกัสกับการถ่ายทำมากเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เขาถ่ายทำหรือทำงานออกมาไม่ดีนั่นเอง แต่สิ่งที่เขาทำนั้นเขาสามารถจัดการได้อย่างอยู่หมัด แล้วก็มีที่ว่างให้เคลื่อนกองได้อย่างสะดวกสบายนั่นเอง ถึงแม้ว่ามันจะดูวุ่นวายนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยก็สามารถดูแลแล้วก็ควบคุมผู้คน และก็นักแสดงประกอบได้อย่างเป็นดิบดีนั่นเอง ส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขาใช้ทีมงานแต่งตัวเป็นคนแถวนั้น ส่วนนักแสดงประกอบก็ทำเป็นทีว่าถ่ายรูปแถวๆนั้นอะไรทำนองนี้ มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนชั้นเชิง เท่งเถิดเทิงก็มาดูนะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ไม่ กูพูดมั่ว
ทุย บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
อีกหนึ่งความท้าทายของหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือป้ายโฆษณาต่างๆที่อยู่บนตึกของ Times Square ซึ่งทีมงานเนี่ยจะต้องไปขออนุญาตของเจ้าของแบรนด์นั้นๆก่อนว่าเราสามารถเอาออกในหนังได้หรือเปล่า ถ้าออกหนังไม่ได้เนี่ยก็โอเคตัดต่อนั่นไปหรือเบลอภาพหรืออะไรต่างๆนานานั่นก็ตาม ถ้ามันมีความเล็ดลอดออกไปหรือมันมีความผิดพลาดไปเนี่ยเราโดนฟ้องร้องนะจ๊ะไอการถ่ายทำฉากนี้เนี่ยมันสื่อถึงอารมณ์ของ Times Square และบรอดเวย์กิจกรรมบนท้องถนนผู้คนแสงไฟการจราจรความหนาแน่นของวิเศษมากมายหลายตาเลยก็ว่าได้นะครับ โดยเฉพาะสภาพแวดล้อมของ Times Square มันทำให้เรานั้นได้สัมผัสถึงพลังเอ่อล้นออกมาจากข้างในจิตใจของเรา ไอเดียของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายอดเยี่ยมมากเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าการถ่ายทำภาพยนตร์ที่โรงละครเนี่ยมันเป็นการถ่ายทำที่โรงละครบรอดเวย์จริง ๆ เลยก็ว่าได้ การออกแบบฉากต่างๆสำหรับการแสดงและฉากห้องแต่งตัวหลังเวที ความซับซ้อนบนทางเดินนั้น มันมีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก ก็ยกตัวอย่างมาฉากฉากหนึ่งแล้วกันนะครับ นั่นก็คือฉากที่นักแสดงเนี่ยจะต้องเล่นฉากสุดท้ายของโรงละครเรื่อง What We Talk About When We Talk About Love ต่อหน้าผู้ชมที่เป็นนักแสดงสมทบเนี่ยอย่างสดๆเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเฉือนออกมาเนี่ยคือดิ้นพล่านอ่ะมีการจัดการล็อบบี้ของโรงละคร แล้วก็มีภายนอกขึ้นมาสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยก็ว่าได้ และสุดท้ายที่สุดผู้กำกับอย่างอเลคันโดนั้นก็พาหนังเรื่องนี้เนี่ยชิงรางวัลออสการ์ในปี 2015 ถึง 9 สาขา แล้วก็หอบรางวัลไปชื่นชมที่บ้านอ่ะถึง 4 สาขาด้วยกันนะครับ ได้แก่ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยมภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมและการถ่ายภาพยอดเยี่ยมเช่นกันนั่นเอง สิ่งสุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากไว้ว่าการถ่ายทำภาพยนตร์ภาพยนตร์หนึ่งเนี่ยมันยากมากๆกว่ามันจะออกมาแบบสมบูรณ์แบบนั่นเอง อย่าว่าแต่ภาพยนตร์เลย short film ก็ยังยากแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ที่เรากำลังจะถ่ายทำจริงๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหตุการณ์อุบัติเหตุที่เราไม่คาดคิดมาก่อนเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเตรียมตัวมาดีเตรียมการมาดีวางแผนมาดียังไงก็ตามเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันอยู่ดีนั่นเองไอ้สิ่งที่ยากมันก็มาพร้อมกับบททดสอบที่ยากมากเป็นหลายล้านเท่าเลยก็ว่าได้ ผลลัพธ์ที่ออกมาหรือรางวัลอะไรต่างๆ นานาเนี่ยมันก็ดีตามหรือยิ่งใหญ่ตามบททดสอบของมันนั่นเอง พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง พูดซะหล่อไอเวรมึงก๊อปสไปเดอร์แมนมา
กูจะแทงให้มิดเลย
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไป ถ้าคุณนั้นอยากให้ผมทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ